สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เคารพรักทุกคนครับผม วันนี้มาพบกับผมช่อง บ่าวอ๊อฟ พาแซ่บครับผมวันนี้ก็ได้ ตำหอยนางรมใส่กุ้งครับผมกุ้งสดนี่ครับผม เต็มถาดอายะครับผมเนี่ย ผักกับผักสลัดเลดี้แล้วก็อันทานตะวันนะครับผม <laughs> มาครับพ่อแม่พี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับผม ใส่เลยนะครับผมจัดเลยครับนี่คำแรกเนี่ย ตำหอยนางรมใส่กุ้งครับผมเนี่ย ตำหอยนางรมนรกครับผมมาครับผม จวดดีครับผมจวดจ้าด คำง่ายๆเลยครับผม แซ่บๆเหมือนกันกับบ่าวอ๊อฟครับ ตำหอยนางรมกุ้งสดครับผม แสงอาจจะย้อนเด้อครับผม <laughs> ฝนตกครับผมครึ้มครับเลยนะครับ แสงก็เลย กระพริบไปกระพริบมาอยู่ครับ <laughs> หอยนางรมกับบินโตใหญ่ๆครับผมเนี่ย สดๆเลย กุ้งกับตัวใหญ่ครับผม มาครับผม ตามด้วยเดลี่ครับผม หอมน้ำปลาร้าครับ รสจัดจ้านดี สุดยอดครับ <laughs> คักๆครับผม คลิปนี้บ่ว่าหยังหลายแล้วครับ อยากนะครับ <laughs> เผ็ดๆครับผมเนี่ย สุดยอดเลยพี่น้อง หอยนางรมเลย บวกกุ้งไปนะครับนี่ สดๆแซ่บๆใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะครับมาครับผม วิวที่เก่าที่เดิมครับผม <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนครับอยู่บ้านนะครับผม ฝนตกครับ มาครับผมเรื่อยๆครับ หอยนางรมตัวใหญ่ๆหวานๆเลยครับเนี่ย บวกกุ้ง2ตัวมันก็ครับนี่ <laughs> เต็มปากเต็มคำมาเลยครับผม แซ่บๆครับ นึบๆครับกุ้งกัน ครับผม ยอด ผักสดมาอีกแล้วครับ <laughs> คลิปก่อนกับผักสดคลิปนี้กับผักสดมาอีกแล้วครับ <laughs> ลุยกันต่อครับผม สุดยอด ความแซ่บเบิดเท่านั้นครับความแซ่บ กินจนเหงื่อออกครับฮ้อน แซ่บๆกันต่อครับ บ่าวอ๊อฟ พาแซ่บ กินหยังก็แซ่บครับผม หนึบๆครับผม หอยนางรมตัวใหญ่ๆครับเนี่ย เสียงฟ้าก็มาครับอันนี้ <laughs> ครับ แสงก็บ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> พึบไปพึบมาอยู่ครับ มืดมืดอีกแล้วครับนี่แสง มืดแล้วก็สว่างมืดแล้วก็สว่างอยู่ครับ สุดยอด แซ่บครับผมแซ่บจนบอกบ่ออก <laughs> ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับพี่น้อง หอยนางรมแบบนี้มันต้องมียอดกฐินเนาะครับ หาบ่ได้ครับผมยอดกฐินเนาะ <laughs> ก็เลยผักสลัดนี่แหละครับมากับ แต่มีผักกฐินเนี่ยโอ้ยหวานจ้วยเลยครับ เหงื่อครับเนี่ย <laughs> เหงื่อออกร้อนนะครับเนี่ย ฝนตกเอาครับ สุดยอดฮ้อนวันนี้ครับ แซ่บแซ่บครับผม มาครับผม คือจะอยู่แล้วครับพี่น้อง อย่าค้ำครับเนี่ย คำสุดท้ายครับผม ทั้งเผ็ดทั้งไห้เลยเนี่ย <laughs> สุดยอดครับความเผ็ดสุดยอด มาครับผม เหลืออยู่หน่อยนึงครับผมเนี่ย หลายครับมันเนี่ยครับ สุดยอดครับพี่น้อง ความแสบแลกมาด้วยกับความเผ็ดครับ <laughs> สุดยอดครับเลยเนี่ย บ่เผ็ดบ่แซ่บมันต้องเผ็ดครับผมนี่ อยู่นิ่งๆครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม กินบ่เบิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านหลายๆเลยครับผม <laughs> อิ่มอีหลีครับผมหลายครับผม ได้มาโลกว่าครับนี่หอยครับ แซ่บๆครับผมนี่แซ่บๆกับบ่าวอ๊อฟ บ่าวอ๊อฟพาแซ่บครับผม <laughs> คลิปนี้ก็ฝาก พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านครับผม ทั้ง ฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้ง ทุกๆพื้นที่ครับผม กราบ ขอบคุณ พี่สาวผู้ไทยครับผมที่ ยังให้กำลังใจบ่าวอ๊อฟพาแซ่บคนนี้ครับผม <laughs> สุดยอดครับผมเนี่ย น้ำมูกจนไหลครับนี่ ขอบคุณที่ฝากติดตามบ่าวอ๊อฟมาโดยตลอดครับผมนี่ก็ บ่าวอ๊อฟสิพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆครับผมนี่ก็ คลิปนี้ก็ฝาก ทุกๆท่าน กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอ๊อฟเด้อครับผม คลิปหน้าสิเป็นหยังต่อไปก็คลิปนี้ก็ ลาแล้วครับผมสวัสดีครับ